การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่บริการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าแก่ประชาชนในส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ยกเว้นกรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรีจังหวัดสมุทรปราการ มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ 200 ถนนงามวงวานแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร โดยมีนายเสริมสกุลคล้ายแก้วดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครับผิดชอบพื้นที่ให้บริการด้านการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าครอบคลุมพื้นที่ 510,000 ตารางกิโลเมตรคิดเป็น99%ของพื้นที่ทั่วประเทศ แบ่งเขตรับผิดชอบออกเป็น 4 ภาคแต่ละภาคแบ่งออกเป็น 3 เขตย่อยรวม 12 การไฟฟ้าเขตทั่วทั้งประเทศดังนี้ ภาคเหนือประกอบด้วยการไฟฟ้าเขต 1 ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่การไฟฟ้าเขต 2 ภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกการไฟฟ้าเขต 3 ภาคเหนือจังหวัดลพบุรีภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบด้วยการไฟฟ้าเขต 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานี การไฟฟ้าเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี การไฟฟ้าเขต 3 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมา ภาคกลางประกอบด้วยการไฟฟ้าเขต 1 ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การไฟฟ้าเขต 2 ภาคกลางจังหวัดชลบุรีการไฟฟ้าเขต 3 ภาคกลางจังหวัดนครปฐมภาคใต้ประกอบด้วยการไฟฟ้าเขต 1 ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี การไฟฟ้าเขต 2 ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช การไฟฟ้าเขต 3 ภาคใต้จังหวัดยะลาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รับผิดชอบด้านการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าครอบคลุมพื้นที่ 7 จังหวัดได้แก่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดอ่างทองจังหวัดสระบุรีจังหวัดปทุมธานีจังหวัดนครนายกจังหวัดปราจีนบุรีจังหวัดสระแก้วรวมพื้นที่ 22,821 ตารางกิโลเมตร โดยมีนายสมลักษณ์กิ่งมาลาเป็นผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และนายประกรณ์นุชบุญเลิศเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมและบริการ นายเกรียงศักดิ์บุญเกื้อเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและพลังงานไฟฟ้านายมนตรีพดุงใจเป็นผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษา โครงสร้างการบริหารงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคกลางภายใต้จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีหน่วยงานการไฟฟ้าในสังกัดดังต่อไปนี้ 1. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพระนครศรีอยุธยารับผิดชอบพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาอำเภออุทัยอำเภอนครหลวงอำเภอบางปะหันอำเภอบ้านแพรกอำเภอมหาราชและอำเภอภาชี 2. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบางปะอินรับผิดชอบพื้นที่อำเภอบางปะอินอำเภอบางไทรอำเภอวังน้อยอำเภอคลองหลวง 3. การไฟฟ้าประตูน้ำพระอินทร์รับผิดชอบพื้นที่อำเภอบางปะอินอำเภอวังน้อยอำเภอคลองหลวง 4. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอท่าเรือรับผิดชอบพื้นที่อำเภอท่าเรืออำเภอบ้านหมออำเภอดอนพุธ 5. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อยรับผิดชอบพื้นที่อำเภอวังน้อย 6. การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเสนารับผิดชอบพื้นที่อำเภอเสนาอำเภอบางบานอำเภอบางซ้ายอำเภอบางไทรและอำเภอลาดบัวหลวงพื้นที่รับผิดชอบและดูแลระบบจำหน่ายการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพระนครศรีอยุธยารับผิดชอบ 903 ตารางกิโลเมตรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบางปะอินรับผิดชอบ 312 ตารางกิโลเมตรการไฟฟ้าประตูน้ำพระอินทร์รับผิดชอบ 75 ตารางกิโลเมตรการไฟฟ้าอำเภอท่าเรือรับผิดชอบ 370 ตารางกิโลเมตรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อยรับผิดชอบ 219 ตารางกิโลเมตรและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเสนารับผิดชอบ 1,077 ตารางกิโลเมตรรวมทั้งหมด 16 อำเภอ 2,956 ตารางกิโลเมตรมีผู้จัดการการไฟฟ้าในแต่ละการไฟฟ้าในสังกัดดังนี้นายภัควัฒน์สุขันธนาคผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายสุวัฒน์ภาคอินทรีย์ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อยนายเกื้อทาทองผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอท่าเรือ นายตระกูลกุลบุญนิธิผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบางปะอินนายปณิธิกลอยเทพผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเสนา นายกนกเกิดวัฒนาผู้จัดการการไฟฟ้าประตูน้ำพระอินทร์ความสามารถในการจ่ายพลังงานไฟฟ้าผ่านแหล่งจ่ายไฟเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน 22 สถานีรวม 2,259 เมกะวัตต์จ่ายโหลด 765 เมกะวัตต์คิดเป็น 33.86% คงเหลือความสามารถจ่ายไฟได้อีก 1,494 เมกะวัตต์คิดเป็น 66.14% ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีนิคมอุตสาหกรรมจำนวน 4 แห่งได้แก่ 1. นิคมอุตสาหกรรมไฮเทค อยู่ในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบางปะอิน มีปริมาณการใช้ไฟ 100 เมกะวัตต์ 2. นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน อยู่ในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบางปะอิน มีปริมาณการใช้ไฟ 90 เมกะวัตต์ 3. นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ อยู่ในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีปริมาณการใช้ไฟ 70 เมกะวัตต์ 4. นิคมอุตสาหกรรมสหรัตนนคร อยู่ในพื้นที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีปริมาณการใช้ไฟ 10 เมกะวัตต์ รวมปริมาณการใช้ไฟในนิคมอุตสาหกรรม 270 เมกะวัตต์ ความยาวสายส่งของระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สายส่งแรงดันระบบ 115 kV 439 วงจรกิโลเมตร สายส่งแรงดันระบบ 22 kV 4,409 วงจรกิโลเมตร มีจำนวนผู้ใช้ไฟทั้งสิ้น 267,169 ราย ส่วนใหญ่เป็นผู้ใช้ไฟประเภทบ้านอยู่อาศัย คิดเป็น 88% รองลงมาเป็นธุรกิจอุตสาหกรรม คิดเป็น 10% และประเภทอื่นๆ เช่น องค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ไฟสูบน้ำเพื่อการเกษตร ไฟชั่วคราว คิดเป็น 2% มีปริมาณการใช้ไฟทั้งสิ้น 5,533 ล้านหน่วย ส่วนใหญ่เป็นผู้ใช้ไฟประเภทอุตสาหกรรมที่มีปริมาณการใช้ไฟมาก รองลงมาคือบ้านที่อยู่อาศัยและประเภทอื่นๆ สถานการณ์จ่ายไฟให้หมู่บ้านและครัวเรือนในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีดังนี้ 1. จำนวนหมู่บ้านทั้งหมด 1,471 หมู่บ้าน มีไฟฟ้าใช้ครบถ้วนแล้ว 100% 2. จำนวนครัวเรือนทั้งหมด 259,922 ครัวเรือน มีไฟฟ้าใช้แล้ว 259,101 ครัวเรือน ครัวเรือนที่มีไฟใช้แล้วคิดเป็น 99.84% ข้อมูลอัตรากำลังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพนักงาน 2,430 คน ลูกจ้าง 606 คน รวม 3,036 คน ข้อมูลอัตรากำลังในพื้นที่รับผิดชอบจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพนักงาน 475 คน ลูกจ้าง 151 คน รวม 626 คน
PEA Light for Life.